สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสนามเบเบด
ไม่มาเล่นเบเบด้วย
เรามารีวิวสนามเบเบดกันนะครับ
เล่นเบเบ
รีวิวสนามเบเบดเสร็จแล้วครับ สนามเบเบดเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับคุณผู้ชม มาบอกคุณผู้ชมก่อนว่าวันนี้เราจะเล่นเบเบดอะไรกันบ้าง อ่ะดูคุณผู้ชมดูเลย
ไม่ต้องมาเริ่มเลย
เริ่มเล่นเลยนะครับ
ไม่ต้องลีลาเอานี่ เอาไหนไป เอาไป3ตัว
เอา
อ๋อ อันนั้นต้องเจ๊งใช่แบบนี้ มาคุณผู้ชม อย่ายืนฟังนู่น
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
เราขอใช้ตัวนี้ก่อนละกัน
ครับ เบเบดเพราะเบเบดของน้องผมมี3อันไม่ใช่สิมี6อันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันทีละ3อันนะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค
ดูมุมกล้องก่อนนะครับว่าได้ไหมผมว่าได้ครับ มาเริ่มกันเลยครับ
3 2 1 go shoot โอ้กันคุณผู้ชมยังไงโอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเสียง ง่ายเลย เราจะเล่นกัน3ตานะครับผมชนะ เอ้ยผม รอบนี้ผมชนะนะครับ อ่ะผมเอาไปเห็นตัวพี่ยามอ่ะลองใช้เห็นตัว น้องจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ โอ้
รอบเมื่อกี้น้องนาวิชนะไปนะครับ
บวม
ดูดิว่ารอบนี้ผมจะสามารถเอาชนะมาได้ไหมครับผมเล่นเบเบดชนะน้องผมไหมครับมาดูกันครับ
เรียบร้อย
ผมแพ้นะครับคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะครับ
คือพี่ยามหยิบแต่ตัวกากๆมา มันก็เข้าใจว่าจะหยิบตัวกากๆมาทำไม
จริงๆเบเบดตรงเนี้ยน้องผมซื้อไว้นานแล้วนะครับ
3 2 1 go โอ้ แพ้รอบนี้นะเพราะว่าติดร่อง นะ อ๋ออีกรอบนึงนะ
คลิป2นาทีแล้วมา ขออีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ตัวยังก็ได้ เมื่อกี้ผมพุ่งผม
เอาใหม่เอาใหม่เอาตัวเดิม
เอ๊ะแป๊บนึงเอามือเหมือนเดิมว่ะ สายนี่ เอ๊ะ เอ้ยเอ้ย
ผมแพ้อีกแล้วนะครับ
เรียบร้อย พี่ยามใช้แต่ตัว stamina กากๆพี่ยามต้องเอาตัวเอ้ย stamina เยอะๆมี
เรามีฟีนิกวิงก่อน
นี่ไง 3 2 1 go ร้อยแพ้ผมร้อย เสมอนะ
เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่อันนี้ก่อนนะครับ
เอ้ยผมชนะดิเพราะว่าพี่ยามเบิร์ดก่อน เอ้ยเอามาเดี๋ยวต้องใส่เอง แป๊บนึง
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมถามว่าทำไมไม่ลงคลิปเกม
มีทำ
หรือว่าพรุ่งนี้มีแน่นอนเนาะ
ไม่รู้
มีกะคลิป Steal the Brainrot เนาะ คลิปเกมต่อไปเป็นคลิป Steal the Brainrot ใน Roblox นะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวคลิปเบเบเขาลงมานี่เลยโอเคก่อน
เร็วเลย เอ๊ะอ๋อ แล้วว่ารับชิบหาย อ่ะ เอาไป เอาที่ชุด อ๋อ มาเอาใหม่นะ
เอาใหม่
ทีทวนไปชุด โอ้ แป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่ ชุดลงป่องเฉย มา อ๋อพี่ฉลาม หมุนหมุนหมุน อ๋อ ทีทวน โอ้ย
ผมชนะครับ
ดูรีเพย์ไหม ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวค่อยดูรีเพย์ตรงตัดต่อคลิปแล้วกัน
ครับผม
ว่าใครแตกก่อนหรือว่าใครล้มก่อน
ใช่ครับ
ค่อยดู
เราไม่ได้ทำคลิปรีวิวของเล่นมานานแค่ไหนละ
ไม่รู้เหมือนกัน ดีด้วย เฮ้ย โดนตีแตกแล้วคุณผู้ชม
พี่ขอลองสลับเป็น Phoenix Wing นะ ใช่นะใช่นะ
งั้นผมลองใช้
ใช่นะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็น Phoenix Wing บ้างครับว่าจะโหดไหมคุณผู้ชมโอเค
เอาไป
คุณผู้ชมนี่ที่ชุดผมนะอ่ะและนี่ก็คือ
เพราะว่าอันนี้
เบเบด Phoenix Wing ครับ
มันต่ำเอ้ยอันนี้มันสูงไงตีผมเบิร์ตตลอดเลย
ใช่ครับผมมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมไม่ให้เสียเวลานะครับโอ้
ดี ทู
เอาใหม่ น่าจะไขไม่แน่นนะครับเดี๋ยวไขกลไกของเบเบดให้แน่นก่อนแน่นแล้วครับ
ทีทูวันก่อน รอบนี้ผมต้องชนะเอ้ยเอ้ย นี่ผมได้ไง ฟินิกวิงโหดมากตีผมทีเดียวแตกเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่จบใช่ไหม
มาแป๊บนึงแป๊บนึง
คลิปนี้เอากี่นาทีอะตอนนี้มัน 5 นาที
มา เอาสัก10 นาที
ตอนนี้มัน5นาทีแล้วนะ เอาสัก10นาทีนะครับ โอ้ เพื่ออะไรวะ
สงสัยเมื่อกี้ผ่านศึกหนักมาเลยโดนนะ
โดน nerf ให้กลไกอ่อนแอลงมาเริ่มกันเลยครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
โอเคครับมาเริ่มกันเลยครับ
ชุด ชุด เอ้ย
ฮะ
โดนผมเข้าไป จังหวะนี้ ผมวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วหลุดเลย
ที่มาจะใช้ Phoenix Wing เหมือนเดิม
วิ่งเข้าไปชาร์จแล้วตายเลยไม่เอาผมจะใช้ตัวสีเหลืองเพราะมันอร่อยดี
จะใช้ Phoenix Wing มัน โอเค แก้ทาง Phoenix Wing ได้เหรอ
น่าจะได้อยู่
แล้วแอมก็ไอ้ที่ว่ามัน
มาเร็วๆ
ไอ้ที่ว่าเป็นเบเบสีเขียวตัวนี้ไหนที่ว่ามันเป็นลูกอัศวินอ่ะ
ว้าว ตอนนั้นน่าจะเอาไปแลกกับเพื่อนเอ้ย
จริง
น่าไปแลกกับเพื่อนเป็นฟินิกวิงมาก็คือตัวนี้เนี่ยแหละโหดมาก ผมไม่รู้ว่าเพื่อนจะแลกทำไมทั้งๆที่เป็นฟินิกวิง
ใช่ครับเพื่ออะไรวะเนาะ
มีของดีอยู่แล้วเอามาแลกกับผมทำไมก็ไม่รู้
แล้ว Phoenix Wing เก่าตัวนี้ไหน
แต่ตอนนั้นตั้งแต่ป.3 แล้วตอนนั้นมันบอกผมว่า อะไรนะมันมีเยอะแล้ว
มันก็เลยเอามาแลกใช่ไหมโอเคครับคุณผู้ชมเรื่องของเพื่อนนาวินที่เอาเบเบให้ก็ช่างมันเถอะครับทำไมเขาเอาของดีให้ช่างมันเรามาสู่คลิปของเราต่อนะครับ ตอนนี้คลิปประมาณวิคลิป7
โอ้
นาทีแล้วนะ
แพ้อีกแล้วมา ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมเนี่ย ดีดิทำไมมันลุดง่ายจังวะ
ของเก้มันอะ
บ้า
หรือว่าเขาใส่วันแน่นเองวะ
บัดแน่นเอง ไม่ได้ อ๋อพี่เอาหมุนแรงเกินน่ะ ไม่ต้องหมุนแล้วนะเอาแค่ใส่อย่างนี้พอนะ ทำอย่างนี้ก็พอเนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้ว
โอเคมา
เนี่ยพี่ชอบหมุน เออ เอาใหม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาใหม่คุณผู้ชมเนี่ย
ใส่สายลงที่ชุดก่อนนะครับ
เมื่อกี้แม่ง เมื่อกี้แม่งหลุดเองไอ้เหี้ย ต้องซื้อตัวใหม่แล้วมั้ง
อันนี้ก็คือใกล้หมดเวลาแล้วเนาะ
เอ้ยเอาสัก15 นาทีพอ
โอเค15 นาทีแล้วกันนะครับ ต่อเวลาอีก5 นาทีนะคุณผู้ชมจาก10 นาทีบวกไว้5 นาทีเป็น 15 นาทีนะครับ
โอ้ยแดดไม่โดน แดดไม่โดนบอกคุณผู้ชมซวยแล้วฟินิกวิง stamina โคตรเยอะเลย เออ
โอเค
เออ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  แพ้แน่นอน ทรงเนี้ย ร้อย ตัวมันโกงเกิน คือรีวเดีย ต้องเจอตัวนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าวกูแพ้
โกงมากก็
เด็กวิ่งมัน
คุณผู้ชมเบเบดอันนี้นะครับเป็น
โกงเกิน
นี่คุณผู้ชมดูในมือผมนะ เบเบดอันนี้มันเป็นเบเบดที่โกงมากๆนะของฟินิกวิงนะ
แม่งก็ไม่รู้ตีกูตายตลอดเลยแม่งมันตีแรงเอามาสลับลี เออ โกงเกินงี้ แต่มันหลุดบ่อยไง ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มาลองใช้ของพี่ฉลามหน่อยดิมันจะโกงสักขนาดไหนกันเชียว
คือ พอผมเล่นเนี้ยคือแบบดีมากแต่พอน้องผมเล่นแค่ครั้งเดียวก็คือเรียบร้อยหนอง
เอี้ยเหมือนเข้าข้างพี่ฉลามอ่ะ
จริง
มา
เหมือนเบเบดมันเข้าใจเปียมัน
โอ้
เข้าข้างเปีย
หรือว่าที่ชุดวะ
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าอยู่ที่ชุดวะ โอ้ยไม่ได้เว้ย ชุดมันโกงเกิน อาจจะเป็นที่ชุดก็ได้เอ๊ะไม่ใช่ดิอยู่ที่เบเบด
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เหลืออีก5 นาทีนะครับ
ผม ไป
เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวบ้าง
อุ้ย ไม่ได้ลองมานานแล้วขอลองหน่อยละกัน ผมไม่รู้ว่าผมจะเปลี่ยนทำไมแต่ผมอยากจะ เฮ้ยเอาอ่ะพี่อยากไม่ใช่มังกรว่ะ ตัวดีนะตัวนี้เอ้ย โอ้ย ตัวดีแต่ก็แพ้ฟินิกวิงอยู่ดีว่ะ
ฟินิกซ์มันโกงไง
ที่ว่า อ้าว
นี่เอาใหม่ reset
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบเอ็กตีมแดดแล้ว พี่ยามเมื่อกี้พี่ยามตีมุมนั่น เกือบเละเลย
ฟินิกซ์เกือบแพ้เหรอ
เออ อยากต้องใช้ตูนี่เว้ย เอานี่ดิ
เอาต่อนี่เปลี่ยนให้ปีเหรอมิน
ไม่ใช่เดี๋ยวต้อง ใช่อันนี้ต้องใช้ลักเช็ด ลองใช้ลักเช็ด
ครับผม
แป๊บนึงนะคุณผู้ชม มันเห็นที่ต้องเปลี่ยนก็วะ
ก็น่าจะเห็นอยู่แหละเมื่อกี้ขออภัยนะคุณผู้ชมพอดีเมื่อกี้มันมี สัญญาณว่าแบตเตอรี่น้องผมเหลือต่ำกว่า 20% ผมก็เลยต้องปิดไปนะครับขออภัยกับสัญญาณตรงนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายกันต่อเลยนะครับ
อ่ะเอาไป
นะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะ
ลองใช้นี่ดู
เล่นต่อไปนะครับ
แล้วผมลองเอานี้ให้ เวเวตัวเองใช้ มา
มาเริ่มเลยครับ
จะได้สูสีกันหน่อยเพราะว่าเขาไม่มี stamina เออ มาดิ เซเลยเหรอเซเลย เซเลย เอ้ยฟินิกวิงโคตรโกง โคตรเกรียนเลยใช่ไหม
จ้ะจ้ะจ้ะ
เอ้ยต้อง ลองอันนี้มา เฮโร่ ปกติตัวนี้มันสูงนะเว้ย ผมเปลี่ยนเลยที่นึงให้มัน
โอ้ใช่อ่ะ
เฮ้ย อย่างเมามัน
พี่ชามลองใจสีเหลืองด้วยกันพี่สลักเดิมใช่ป่ะ
อ่ะฮะ คือตัวมังกรมันโกงเกรียนถ้าเล่นเป็นอ่ะนะ
ใช่ฮะ ใครเล่นเป็นนี่คือโหดมากคุณผู้ชม
ตีไม่โดน ตีไม่โดน เอ้ยมาเอาตูดมาเจาะกูโอ้โห อีกนิดเดียวผมก็จะชนะแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เอ้ยเล่นมันดีว่ะ ทีหลังกูซื้อเบเบดมาเยอะๆเลยดีกว่า อะไรวะ อ่ะ แป๊บนึงนะคุณผู้ชม มา ดูผมรอบนี้ยังไงผมก็ชนะหรือเปล่า แค่นั้นแหละ เรียบร้อย เมื่อกี้ผมมีแววจะชนะค่ะมันต้องเปลี่ยนตูด อ๋อต้องเปลี่ยนตูดนะถึงผมจะชนะ ลองกัน เอ้ยตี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  โอ้ยเบี่ยมเกือบตีตูดน้องรุดอ่ะอีกนิดเดียวเอง เฮ้ยตีคือชนะได้ไงวะ
ไม่จะหมด15 นาทีแล้วนะเข้าแข่งกี่รอบนี้สัก3 รอบเนาะ ใช่ป่ะ
มา
เอาอีก3 รอบนะคุณผู้ชมนะอ่ะเริ่ม
ไม่ไหว ต้องใช้ตัวนี้ ไม่ได้แล้วต้องใช้ฟินิกวิง
เอาฟีนิกซ์วิงเป็นเบเบดปิดคลิปของการ แบบแข่งเบเบดกัน ภายในคลิปนี้ว่าถ้าฟีนิกซ์วิงแบบ
ตี มา
เรียกว่าถ้าชนะเบเบดของผมโห
มาเด้ มาเด้ มาเด้
ผมว่าฟีนิกซ์วิงเป็นเบเบดที่แม่งโหดมากๆนะคุณผู้ชม
มา มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ มามา เออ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 เรียบร้อย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาแต่เพียงเท่านี้ไม่เอา3 รอบแล้ว15 นาทีแล้วสวัสดีครับ
มาปิด เล่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ